สวัสดีกล้องหน่อยค่ะเดี๋ยวดิ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะยิ้มดิ
ไม่ที่บอกแม่เดี๋ยวแม่ก็จะตก โอเคนะครับวันนี้อยู่ในช่องนายตัวดี The Family นะครับ
โอ้ยไม่ใช่นายตัวดี channel ชาวรันเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ครับวันนี้เรา จะมีทริปเล็กๆสำหรับครอบครัวเราเดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน
ไป
เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้ น้องเพชรกับน้องน้ำพุแล้วก็ครอบครัวนายตัวดีจะพาไปไหน โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ
ไปล็อกคอน้องนั้น
อันนี้เป้าหมายแรกก็คือวัดเขาสุกิม เขาสุกิม อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่ครับวันนี้ เรามา ให้อาหารปลา อันนี้เราดูลิงเลยก่อนน้ำพุ น้ำพุน้ำพุขาน้ำพุคะเดเอเดเอ นะคะเจียว เจ๊ยิ้มไป
โอ้โหโอ้
เดี๋ยวเราดู ไปเลี้ยงปลากันดีกว่าครับ นี่แม่บ้าน โอเคครับถึงวัดเขาสุกิมแล้วเราไปเที่ยวกัน นี่ก็เป็น บริเวณสระเลี้ยงปลาครับ
ลุงขนมปังขายไงคะ
เฮ้ยมีเต่าด้วยครับผู้ชม
โอ้ยปลามันตัวใหญ่ยิบพ่อ
มีเต่าด้วยเห็นไหมเห็นไหม
ครับอันนี้ บริเวณสระเลี้ยงปลาของวัดเขาสุกิมนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดจำหน่าย อาหารปลาและเต่า
10 อันครับ
โอ้ย โอ้ยดูแม่บ้าน
10 แผ่น
เอา100
ใจปั้มโอ้ย
100ครับ10 แผ่น
ปลาไม่อิ่มหรอกแค่นี้เอา
โอ้ย
เอ้ยเป็นกินดีนะดู
โอ้ย
ปลาสวายชอบกินทีละก้อน กินขนมปัง
อันนี้แผ่นละกี่บาทครับ
ด้านละ5 แผ่น
โอ้
ข้างล่างก็5ข้างบนก็5รวมแล้วเป็น10
แผ่นละ10 บาทไง
โอ้
แผ่นละ 10 บาทครับ
แผ่นละ 10 บาท โอ้ครับ
เพชรป้าลูก
ไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงปลากันครับ แล้วก็จากสะพานตรงนี้นะครับก็นี่เป็นคิว
ดูนกกินน้ำ
คุยคิวมารอรถรางขึ้นเขา อันน
นกกินน้ำ
ี้ก็เป็นสะพานไปอีกฝั่งหนึ่ง ดูนกกินน้ำนกพิราบกินน้ำไม่ใช่กากินน้ำนะครับ เอากินไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเดิน
ใหญ่อย่างฉลามเลยอ่ะ
ไปเรา เข้าไปด้านในกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นพื้นที่โดยรวมครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสระที่ทุกคนมาเที่ยววัดเขาสุกิมแล้วก็จะให้อาหารปลาบริเวณเนี้ยซึ่งปลาที่อยู่ในสระเนี้ย ก็จะได้รับอาหารที่ปริมาณมาก ในแต่ละวันนะครับ นี่เราก็จะข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งจะไปเลี้ยงปลาด้านหลัง ซึ่งปลาด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อยได้รับอาหารเพราะว่าคนน้อยคนนะครับที่จะเข้ามา งั้นเดี๋ยวเราไปดูปลาด้านหลังกันดีกว่า แล้วครับนี่ก็เดินมา นี่ตรงนี้ร่มนะครับร่มรื่นครับ
เฮ้ยรถมาได้อ่ะ
มาได้เลยเขาก็มีทางมาเนี่ย
กูบอกว่าให้เอารถมามึงบอกมึงจะเดินน่ะ
เรา เดินดิแล้วเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนอีก
ไม่ขึ้นข้างบนอ่ะ
นึกถึงเวลากลับมั่งดี
เดี๋ยวให้อาหารปลาเสร็จก็ไปแล้ว
อันนี้ก็เป็น อีกสถานที่นี่ครับ
เนี่ยตอนนี้เอาลูกให้กูดูทำ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
รู้คนนั่งกัน
สะพานรักสารสิน มาน้ำพุมาเร็ว หนูมาเดินมานี่เดินมาตามแม่ลูกมา ตามแม่มานะคะ นี่น้องน้ำพุ ไม่เคยเจอพื้นเหล็กครับ เห็นสีสันมันแปลกตา ครับนี่ถึงบริเวณ เลี้ยงปลาด้านนี้แล้วนะครับ เรามาดู
ดูปลาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ด้านในนี่จะเป็นพวก ปลาช่อนปลาดุกเนี่ยปลานิลพวกนี้เยอะนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เราเห็นเมื่อสักครู่ที่สระใหญ่ๆนั่นก็จะเป็นปลาสวายแล้วก็เต่าตะภาพ ซึ่งเนี่ยสระด้านในเนี่ย นี่เห็นมี ปลาทับทิมก็มี ปลาทับทิมปลานิลปลาช่อนปลาดุกนี่อยู่สระเนี่ย ซึ่งปลาด้านในเนี่ย
น้ำพุระวังตกนะหนู
นักท่องเที่ยวส่วนมากจะไม่ได้ค่อยเข้ามาแล้วพวกไกด์ไม่ค่อยพาเข้ามาหรอกครับ ไกด์จะพามาขึ้นข้างบน ไปดูสาลีธาตุข้างบนมากกว่า
พี่ดุดูพี่ดุดูพี่ดุ
น้ำพุ
นี่ ไปยืนกลางๆสะพานแล้วก็โยนเนี่ยปลาจะได้เข้าไปเยอะ ครับนี้ครอบครัวเรา จ๊ะเอ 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 ดูหน้าตาหน้าทะเลนนะครับ จ๊ะเอลูก มองกล้องก่อนสิ ไอ้หนู น้ำพุมองกล้องดิ เนี่ยครับ เพชรเลี้ยงตรงไหนอ่ะดูเลี้ยงดูปลาหน่อยดิ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมโยนอาหารลงไปโดนหัวปลา
เพชรกินอาหารปลา
ขนมปังอันนี้คนก็กินได้
ผมโยนลงไปโดนหัวปลาแล้วปลามันไปกัดพวกเดียวกับมันครับ
แต่ว่า ลองโยน ลองโยนทางนี้ดิ
น้ำพุ
นี่เพชรโยนใต้สะพานเนี่ย เราเลี้ยงปลาจะไปแจ้ง
หลบหน่อย น้ำพุ
ครับโอ้ย
พุ
มีเต่าตะหนุด้วย
ลองเพชรเรา ให้อาหารปอปลาตากลม
น้ำพุ
โอ้ยทับทิมตัวนั้นแดงเลย
ดีนะ
โอ้ยปลาดุกตัวเบ้อเลยครับปลาตะเพียนก็มี
ดี
ปลานิลปลาทับเพียน ปลาทับทิมปลาช่อนโอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่มากครับ โอ้ย
ปลาลุก
ตัว นี้ถ้าไปอยู่อ้อนมีเต่ามาด้วยครับ
โอ้ดูตัวนั้นดูตัวนั้น
เฮ้ยนั่นมันตะภาพหรือเปล่าเออตะภาพ มีตะภาพตัวเล็กๆมาด้วย โยนเพชรโยนมาให้ถึงตะภาพหน่อยดิ เนี่ยโอ้ยปลาดุกตัวเบ้อโคตรพ่อโคตรแม่ปลาดุก
ใช่ใช่สภาพเอ้า อุ้ย
โอ้ ตอนนี้เรากำลังพยายาม ส่งขนมปังไปให้ถึงตะภาพนะครับ แต่ว่าตะภาพเนื่องจากว่าว่ายน้ำช้าไม่ทันปลานะครับ
เปี้ยงไป
โอ้ย
เปี้ยงไป
ปลาช่อนตัวปลาดุกตัวใหญ่มากครับน่าจะดุกรัสเซียโอ้ยโอ้ยเห็นไหมมันไม่ทันปลา
ไม่
อันทางที่ดีเนี่ยเพชรทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วย่อนมาตรงสะพานเนี่ยย่อนไปตรงนี้เลยไม่ต้องเฟี้ยง เดี๋ยวปลามันว่ายมาเอง
ไอหมากินขนมปังปลาดูดิ
นะ เพชรระวังขนมปังหล่นเอาเพชรวางเงี้ย
วางเองเหรอ
เราย่อนไปตรงเนี้ย เราย่อนไปเดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆสงสารตะภาพตะภาพไม่ได้กินนะครับ
ตะภาพไม่ทันเลยอ่ะ เอาตัวใหม่ดีกว่า
นี่น้องน้ำพุกับคุณแม่ ดูครับ
อ่ะหนู
นี่ขนมปังใส่มือครับ
น้ำพุกินค่ะ
ขนมปังใส่มือครับดูรู้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ครับ ปั๊บ ปั๊บอ้าวครับพยายามบี้ไปชิ้นเล็กๆปั๊บ <laughs> หนูกินงั้นไม่ได้ลูก
กิน
อีแม่ชอบครับลูกกินขนมปังหนูเดี๋ยวติดคอไม่เอาพอแล้ว เดี๋ยวติดคอลูก ให้ปลากินลูก
โอ้ยปลาดุกตัวใหญ่มากเลยอะ
ดูปลาดุกตัวใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ ตื่นเต้นปลาตัวใหญ่ครับ ข้างหน้าเป็นปลาสวายซึ่งปลาสวายตัวใหญ่มันก็จะคล้ายๆปลาบึกอันนี้เราไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเราเห็นกันบ่อยแล้ว
อุ้ย
แต่อันนี้มันเป็นพวกปลาพื้นบ้านนะครับปลาช่อนปลาตะเพียนปลานิลพวกนี้ปลาดุกเนี่ย
โอ้ยปลาดุก
โหดู น่าจะดุกรัสเซียมันตัวใหญ่ใช่หรอ
น้ำพุเห็นไหมลูก เห็นไหมคะลูก
น้ำพุก็หนูเห็นแล้วแม่หนูเห็นว่าที่นอนหนูอยู่ตรงไหน
เนี่ยทอด
โอ้ยนี่โอ้ย
โอ้ย
นั่นนะ
อุ้ย
โอ้ย หัวมันเท่าลูกหัวน้ำพุเลยเนาะ
อุ้ยใหญ่กว่าหัวน้ำพุอีกนะ
โอ้ย ใหญ่จริงครับใหญ่จริง นู้นมันยังลอยอยู่เลยนะครับ
น้ำพุ ปลาไม่กินรองเท้าลูก ไม่ต้องโยน
ขนมปังจะหมดแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวเราเลี้ยงปลาเสร็จเนี่ยเราก็จะขึ้นไปบนเขา เขาสุกิมเนี่ย ก่อตั้งโดยพระอาจารย์สมชายนะครับ
แย่มาแล้ว
พระอาจารย์สมชายนี่ก็เป็น ศิษย์ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น
กินแล้ว
หลวงปู่มั่นนี่เป็นพระเกจิอาจารย์ดังที่ว่าเอ่ยชื่อใครๆก็รู้จักครับ นี่หลวงปู่สมชายเนี่ยเขาก็เป็นสายวิปัสสนาไปฝึกกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นมา
เอาแจ้ จะหมดแล้วนะกิน
<laughs> ไม่คิด ตอนนี้พอท่านได้เรียนกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นมามีลูกศิษย์ที่หลวงปู่มั่นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นที่ มีชื่อเสียงในประเทศไทยก็จะมีพระอาจารย์สมชายในจังหวัดจันทบุรีนะครับก็มีหลวง ท่านพ่อลีพระอาจารย์สมชายเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของปู่มั่นก็จะมา สร้าง
ร้อน
วัดวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นสายปฏิบัติที่จันทบุรี
ถ่ายท้องฟ้าลงสวย
แล้วก็ ลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียง
หยิบหัว
ดังๆก็อย่างเช่นหลวงปู่เทศเทพรังสี
มันอยู่ตัวเดียวมันไม่มีเพื่อนอยู่บอกน้องแล้ว
หลวงตามหาบัว พวกนี้ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นนะครับ นี้เรา เลี้ยงปลาเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปบนยอดเขาสุกิมกัน
ไม่ขึ้น
เราก็ขึ้นมาบนบันได วัดเขาสุกิม อันนี้ก็ น่าจะ1/3ของบันได เหนื่อยครับ อันนี้เราไปต่อ เอาน้องแม่บ้านของเราครับ <laughs> แรกๆก็ เดินเร็วครับตอนนี้ ไม่ไหวเนื่องจากแม่บ้านอุ้มน้องน้ำพุด้วย เนี่ยบอกให้ขึ้นรถกระเช้าแม่บ้านไม่เอาครับ ก็จะมีรถรางนะครับ นี่ รถรางขึ้นมาแล้ว ทางวัดก็จะมีบริการรถรางสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครก็ได้ที่ไม่อยากเดินขึ้น นะครับแล้วเขาก็จะมีรถรางไว้บริการ ไปแล้วเนาะไอ้เพชรวิ่งมานู่นแล้ว โอเค ถึงครึ่งทางแล้ว มานี่ครับ บอกให้เอาลูกมาให้ไม่ยอม นี่รถรางครับ รถขาลงลงไปแล้ว เอาขาขึ้นก็มา วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างจะ พอประมาณนะวันนี้มี มาจากหลายจังหวัดนะครับเมื่อกี้เราทักทายจังหวัดหนึ่งมาจากสุรินทร์ อันนี้ จะถึงที่หมายแล้วครับ
อสม
มีอสม.มาจากสุรินทร์นะครับ วันนี้ วันดี ก็ประกาศสิ่งดีๆ <laughs> นะครับภรรยาเดินเหนื่อยครับ <laughs> โอ้ลูกชายยังแข็งแรงนะครับ ลดลงมาแล้วครับ แมบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อันนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ รับรองได้ว่าความปลอดภัยสูงครับ แต่ถ้าเดินบันไดนี่จะ 100% ครับปลอดภัย หลังจากที่เราขึ้นบันไดมา เสร็จเราขึ้นบันไดมาถึงจุดที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ จะขึ้นมาเห็นที่ ธูปบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะ เอามา กราบไหว้สักการะ หลวงพ่อศิลานะครับ ตรงนี้นะครับ กราบไหว้พระตรงนี้แล้วเราก็ จะทำการขึ้นไป ทางนู้นอ่ะขึ้นไปด้านบนของ ตรงนั้นก็จะเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ รวม หุ่นขี้ผึ้ง ของหลวงปู่สมชายนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ดังๆ ทาง สายวิปัสสนาทาง อะไรอะ ทาง สักอย่างนะผมจำไม่ได้น่าจะเป็นสายวิปัสสนาของที่ว่าอยู่กับหลวงปู่มั่นมาอะไรเงี้ย ก็จะมีพระอาจารย์หลายท่านแต่เราขึ้นไปดูข้างบนกัน